อย่างหลาย ๆ ท่านใช้มันโอเคอยู่นะครับ นั่นคือการที่เวลาเราทำคลิปทำอะไรแล้วนะครับ เราก็ลงสื่อสารนะแฮชแท็กตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นแฮชแท็กคำสำคัญของคลิปหรือของข้อความหรือข้อห้ามยังไงพยายามเน้นการแชร์กลุ่มในกลุ่มสาธารณะกันแล้วกันตรงนี้ อันนี้คือการทำงานเบื้องต้นที่ส่วนใหญ่จะทำกันแค่ ใต้คลิปเราอาจจะเขียนสวัสดีก็ได้ หรือเขียนทักทายอะไรก็ได้ หรือเขียนสรุป ผมเห็นกูรูบางท่านเขาก็เขียนสรุปนะสิ่งที่เขาทำคืออะไร ข้อมูลของเราทั้งรูปภาพข้อความคลิปสั้นคลิปยาวของเราเนี่ยต้องการเผยแต่สิ่งที่ผมมาแนะนำเพิ่มเติมก็คือ เวลาเราลงคลิปแล้ว เราต้องคอมเมนต์ด้วยนะครับ AI เขาจะได้รู้ว่า ไอของรูปภาพของเราที่เราลงนั่นแหละ เราอยากใช้คำสำคัญอะไร เราก็ใส่เป็นแฮชแท็ก แฮชแท็กก็คือเป็นเครื่องหมายขีดสองขีดตัดกันนะเนาะ ขีดสองขีดตัดกันการสรุปหรือการเขียนอะไรแล้วแต่เรา อันที่สองอาจจะเป็นการใช้สติกเกอร์ก็ได้ใต้คลิปของเรา หรืออาจจะใช้พิมพ์คำว่าสวัสดีอะไรก็ว่าไปไปที่กลุ่มไปที่อะไรก็ตามคำแนะนำบางท่านก็ไม่แชร์ บางท่านก็แชร์อยู่ที่ความสมัครใจก็แล้วกันในการที่เราจะแชร์ นะครับ แต่ที่ปลอดภัยใส่หน้ากันหลัง เคาะหลังนะหน้าไม่เคาะนะครับ ใส่แฮชแท็กแล้วก็พิมพ์ข้อความ คำสำคัญแล้วเคาะหนึ่งครั้งแล้วก็ใส่แฮชแท็ก นี่คือครับผมสวัสดีครับ ไปทำดูนะครับ วันนี้ก็เลยนำความรู้ดีๆ เทคนิคดีๆนะครับ ที่ผ่านประสบการณ์ที่ผมทำแล้วมันโอเค เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ซึ่งบางท่านอาจนะครับ แต่กูรูบางท่านเขาก็เขียนสวัสดี บางคนก็กดสติกเกอร์ก็อยู่ที่ความสมัครใจ แต่ที่ผมอยากให้เพิ่มเติมก็คือการใส่แฮชแท็กครับ จะใช้อยู่แล้วทำอยู่แล้ว แต่บางท่านเนี่ย ไม่เคยรู้หรือไม่เคยทำตรงนี้ก็ลองไปทำเพิ่มเติมดูนะจากสิ่งที่ท่านเคยทำอยู่แล้วท่านเพิ่มเติมตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นที่เรานำเสนอคำสำคัญนะครับ ก็ทำเป็นแฮชแท็กและใส่ใต้คลิป ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเขาก็ทำให้ AI นำส่งด้วย ดูเขาแนะนำมาบอกโอเคเลยนะ ผมก็เลยมาทำมันก็โอเคจริงๆ ลองไปทำดูนะครับ แล้วท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้น แต่ก่อนผมก็จะทำให้คลิปของท่านนะครับ ถูกนำส่งได้ดีขึ้น ถูกนำส่งได้ดีขึ้น การเข้าถึงก็จะดีขึ้น นะครับ ลองไปทำดูนะครับ วันนี้ก็แล้วกันว่า เวลาเราทำคลิปข้อความรูปภาพคลิปสั้นคลิปยาว นะครับ ลงสื่อสารกับเพื่อนๆ ลงเผยแพร่นะครับ อยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าการชมคลิปเพื่อนจบอย่าชมคนเดียวนะครับ ต้องชมหลายๆคน นะซึ่งในประเด็นที่เราสนใจเราก็จะได้เห็นความครับผมสวัสดีครับ นะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่อยากจะนำมาฝากทุกท่าน ซึ่งเป็นเทคนิคที่ดีมากนะ บางท่านอาจจะคิดไม่ถึงเนาะบางท่านอาจจะมองไม่เห็น หรือบางท่านอาจจะผมสวัสดีครับ แต่ที่สำคัญคือท่านต้องใช้คำว่าแฮชแท็กใส่ด้วยในใต้คลิป ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นใครทำกันเนาะผมก็เห็นเพื่อนๆหลายท่าน เห็นกูรูใช่ไหมทั้งข้อความรูปภาพ คลิปสั้นคลิปยาว ทุกคนก็เป็นหน้าที่ที่เราทำทุกวันอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็ทำแล้วก็จบใช่ไหมครับ จบแค่นั้นเองนะแล้วก็กดแชร์ไปใต้คลิปเราอาจจะเขียนสวัสดีก็ได้ หรือเขียนทักทายอะไรก็ได้ หรือเขียนสรุป ผมเห็นกูรูบางท่านเขาก็เขียนสรุปนะสิ่งที่เขาทำคืออะไรทำแล้วก็จบใช่ไหมครับ จบแค่นั้นเองนะแล้วก็กดแชร์ไปแต่สิ่งที่ผมมาแนะนำเพิ่มเติมก็คือ เวลาเราลงคลิปแล้ว เราต้องคอมเมนต์ด้วยนะครับ AI เขาจะได้รู้ว่านะครับแต่กูรูบางท่านเขาก็เขียนสวัสดี บางคนก็กดสติกเกอร์ก็อยู่ที่ความสมัครใจ แต่ที่ผมอยากให้เพิ่มเติมก็คือการใส่แฮชแท็กครับครูเขาแนะนำมาบอกโอเคเลยนะ ผมก็เลยมาทำมันก็โอเคจริงๆ ลองไปทำดูนะครับแล้วท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแต่ก่อนผมแฮชแท็กใต้คลิปของเราเวลาเราทำเสร็จจะเป็นแฮชแท็กในเรื่องของยืนยันตัวตนก็ได้ เปิดการมองเห็นก็ได้ หรือตามประเด็นใส่หน้ากับหลัง เคาะหลังนะหน้าไม่เคาะนะครับ ใส่แฮชแท็กแล้วก็พิมพ์ข้อความคำสำคัญแล้วเคาะหนึ่งครั้งแล้วก็ใส่แฮชแท็กนี่คือผมไม่ได้ใช้นะหลังเนี่ยท่านสังเกตที่ผมจะใช้ตลอดเลย ก็ไม่ต้องใช้เยอะสักอันสองอันก็พอ เขาให้พิมพ์ข้อความใต้คลิปเราสักหนึ่งหรือสองอัน ถ้าจะให้ดีนะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่อยากจะนำมาฝากทุกท่าน ซึ่งเป็นเทคนิคที่ดีมากนะ บางท่านอาจจะคิดไม่ถึงเนาะบางท่านอาจจะมองไม่เห็น หรือบางท่านอาจไปทำดูนะครับ วันนี้ก็เลยนำความรู้ดีๆ เทคนิคดีๆนะครับ ที่ผ่านประสบการณ์ที่ผมทำแล้วมันโอเค เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ซึ่งบางท่านอาจจะใช่ไหมทั้งข้อความรูปภาพ คลิปสั้นคลิปยาว ทุกคนก็เป็นหน้าที่ที่เราทำทุกวันอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็การใช้ที่ถูกต้อง ซึ่งเวลาเราใส่ถูกต้องแล้วมันจะขึ้นตัวสีน้ำเงินมาครับแต่ถ้าใส่ไม่ถูกจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาแนะนำทุกท่านอยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าการชมคลิปเพื่อนจบอย่าชมคนเดียวนะครับ ต้องชมหลายๆคนนะซึ่งในประเด็นที่เราสนใจเราก็จะได้เห็นความมีข้อห้ามยังไงพยายามเน้นการแชร์กลุ่มในกลุ่มสาธารณะกันแล้วกันตรงนี้ อันนี้คือการทำงานเบื้องต้นที่ส่วนใหญ่จะทำกันนะครับ แต่กูรูบางท่านเขาก็เขียนสวัสดี บางคนก็กดสติกเกอร์ก็อยู่ที่ความสมัครใจ แต่ที่ผมอยากให้เพิ่มเติมก็คือการใส่แฮชแท็กครับ ก็ผมสวัสดีครับ ข้อมูลของเราทั้งรูปภาพข้อความคลิปสั้นคลิปยาวของเราเนี่ยต้องการเผยแพร่ นะครับที่ผมใช้เป็นประจำ นะซึ่งก็ได้เรียนรู้จากกูรูหลายๆท่านนะครับที่แนะนำซึ่งเราไปชมคลิปข้อมูลของเราทั้งรูปภาพข้อความคลิปสั้นคลิปยาวของเราเนี่ยต้องการเผยก็ผมสวัสดีครับ นะแฮชแท็กตรงนี้นะครับอาจจะเป็นแฮชแท็กคำสำคัญของคลิปหรือของข้อความหรือการใช้ที่ถูกต้องซึ่งเวลาเราใส่ถูกต้องเราจะขึ้นตัวสีน้ำเงินมาแต่ถ้าใส่ไม่ถูกจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาแนะนำทุกท่านในที่สุดก็คือ ทำเสร็จแล้วก็ลงหน้าโปรไฟล์หน้าเพจเราจบนี่คือปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าเราแชร์นี่ก็ต้องดูด้วยว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเขามีกฎกติกามีที่กลุ่มไปที่อะไรก็ตามคำแนะนำบางท่านก็ไม่แชร์บางท่านก็แชร์อยู่ที่ความสมัครใจก็แล้วกันในการที่เราจะแชร์ นะครับแต่ที่ปลอดภัย เพิ่ม คอมเมนต์หรือใส่แฮชแท็กใต้คลิปของตนเองหลังจากที่เราลงโพสต์เสร็จ นะครับลองดูครับแล้วท่านจะโชคดีสำเร็จเหมือนผมต้องพิมพ์ข้อความใต้คลิปของเราด้วยอันที่หนึ่งต้องพิมพ์ข้อความใต้คลิปของเราอาจจะเป็น แฮชแท็กใต้คลิปของเราเวลาเราทำเสร็จ จะเป็นแฮชแท็กในเรื่องของยืนยันตัวตนก็ได้เปิดการมองเห็นก็ได้หรือ ตามประเด็นแต่สิ่งที่ผมมาแนะนำเพิ่มเติมก็คือเวลาเราลงคลิปแล้ว เราต้องคอมเมนต์ด้วยนะครับ AI เขาจะได้รู้ว่า ใช่ไหมทั้งข้อความรูปภาพคลิปสั้นคลิปยาวทุกคนก็เป็นหน้าที่ที่เราทำทุกวันอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าการชมคลิปเพื่อนจบอย่าชมคนเดียวนะครับต้องชมหลายๆคน นะซึ่งในประเด็นที่เราสนใจเราก็จะได้เห็นความการสรุปหรือการเขียนอะไรแล้วแต่เราอันที่สองอาจจะเป็นการใช้สติ๊กเกอร์ก็ได้ใต้คลิปของเราหรืออาจจะใช้พิมพ์คำว่าสวัสดีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่กูรูบางท่านเขาก็เขียนสวัสดีบางคนก็กดสติ๊กเกอร์ก็อยู่ที่ความสมัครใจแต่ที่ผมอยากให้เพิ่มเติมก็คือการใส่แฮชแท็กครับเป็นที่เรานำเสนอคำสำคัญนะครับก็ทำเป็นแฮชแท็กและใส่ใต้คลิป ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเขาก็ทำให้ AI นำส่งด้วย ต้องพิมพ์ข้อความใต้คลิปของเราด้วยอันที่หนึ่งต้องพิมพ์ข้อความใต้คลิปของเราอาจจะเป็นการสรุปหรือการเขียนอะไรแล้วแต่เราอันที่สองอาจจะเป็นการใช้สติ๊กเกอร์ก็ได้ใต้คลิปของเราหรืออาจจะใช้พิมพ์คำว่าสวัสดีอะไรก็ว่าไปเป็นที่เรานำเสนอคำสำคัญนะครับก็ทำเป็นแฮชแท็กและใส่ใต้คลิป ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเขาก็ทำให้ AI นำส่งด้วย ไปที่สุดก็คือ ทำเสร็จแล้วก็ลงหน้าโปรไฟล์หน้าเพจเราจบนี่คือปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าเราแชร์นี่ก็ต้องดูด้วยว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเขามีกฎกติกามีทำแล้วก็จบใช่ไหมครับ จบแค่นั้นเอง นะแล้วก็กดแชร์ไป ใต้คลิปเราอาจจะเขียนสวัสดีก็ได้ หรือเขียนทักทายอะไรก็ได้ หรือเขียนสรุป ผมเห็นกูรูบางท่านเขาก็เขียนสรุปนะสิ่งที่เขาทำคืออะไรไปที่กลุ่มไปที่อะไรก็ตามคำแนะนำบางท่านก็ไม่แชร์ บางท่านก็แชร์อยู่ที่ความสมัครใจก็แล้วกันในการที่เราจะแชร์ นะครับ แต่ที่ปลอดภัยของรูปภาพของเราที่เราลงนั่นแหละ เราอยากใช้คำสำคัญอะไร เราก็ใส่เป็นแฮชแท็ก แฮชแท็กก็คือเป็นเครื่องหมายขีดสองขีดตัดกันนะเนาะ ขีดสองขีดตัดกันการใช้ที่ถูกต้อง ซึ่งเวลาเราใส่ถูกต้องเราก็จะขึ้นตัวสีน้ำเงินมาครับแต่ถ้าใส่ไม่ถูกจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาแนะนำทุกท่านนะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่อยากจะนำมาฝากทุกท่าน ซึ่งเป็นเทคนิคที่ดีมากนะ บางท่านอาจจะคิดไม่ถึงเนาะบางท่านอาจจะมองไม่เห็น หรือบางท่านอาจจะผมสวัสดีครับ ก็จะทำให้คลิปของท่านนะครับ ถูกนำส่งได้ดีขึ้น ถูกนำส่งได้ดีขึ้น การเข้าถึงก็จะดีขึ้น